สวัสดีครับวันนี้อาซงมาพบกับท่านอีกแล้วนะฮะสัปดาห์นี้ครับ เอ่อเป็นเรื่องของการขายของ OTOP ของดีประจำจังหวัดแต่ร้านไหนก็ขายของเหมือนกันทำอย่างไรให้แตกต่าง เข้าใจเลยนะผมเคยเป็นกรรมการ OTOP นะฮะหนึ่งสินค้าหนึ่งตำบล แล้วหนึ่งตำบลเนี่ยก็มีสิบหมู่บ้านแล้วในตำบลนี้ทั้งสิบหมู่บ้านก็ทำครกออกมาเหมือนกันหมดเลยครับ วัตถุดิบก็มาจากหมู่บ้านเดียวกันนะฮะครกเหมือนกันอีกทีมหนึ่งพอๆกันครับเป็นการจักสานก็จักสานหน้าตาเหมือนกันอีกทีมหนึ่งเป็นผ้าผ้าผ้าฝ้ายทอเป็นผ้าปูโต๊ะก็ปูโต๊ะกันทั้งตำบลเลย นะคำถามก็คือว่าสิบหมู่บ้านทำออกมาเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมดเลยทำยังไงให้แตกต่าง มันแตกต่างไม่ได้ละครับแต่วิธีอื่นๆที่จะทำให้แตกต่างหนีไม่พ้นหนึ่งเรื่องของราคาท่านสู้เขาได้ไหมต้นทุนของท่านดีกว่าเขาไหมนะฮะเช่นถ้าต้นทุนท่านดีกว่าท่านอาจจะซื้อ ท่านอาจจะขายครกแถมสากด้วยนะฮะหรือแถซื้อครกใหญ่แถมครกเล็กนะฮะอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้หรือการแวการเพิ่มมูลค่าเพิ่มทางการตลาดเช่นไม่ต้องขนไปค่ะเดี๋ยวส่งให้นะค่าส่งมันพอไหมเห็นที่ครกก็ไม่ใช่ถูกนะครับผมจำได้ว่าตอนนั้นผมดูเนี่ย ครกอันนึงอันประมาณเท่านี้เนี่ยนะครับก็ตกประมาณสักเกือบ สี่ห้าร้อย บาทเหมือนกันนะ นะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อสินค้ามันแตกต่างไม่ได้ต้องแตกต่างจากตัวเราเองครับคือการจัดวางสินค้าถ้าท่านเหมือนกันแล้วท่านยังวางเหมือนกันคือวางอีเหล็กเคขากเหมือนกันนะวางดูมันไม่มีคุณค่ามันก็ไม่น่าดูเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นกลับไปดูวิธีการวางครับและสุดท้าย ถ้าท่านยังนึกไม่ออกว่าทำไง ควรจะออกทางที่เข้าครับ ก็ในเมื่อท่านก็รู้อยู่แล้วว่าสินค้ามันไม่แตกต่างท่านควรทำไง ก็ทำให้สินค้ามันแตกต่างสินะทำครกแทนที่จะเป็นครกวงกลมเป็นครกสี่เหลี่ยมไหมดูแบบ modern หน่อยอยู่ใน square เอ่อเป็นอยู่ในคอนโดอยู่ในอะไรอย่างนี้นะครกมีได้กี่แบบแล้วแต่ท่านลองดูก่อนนะคำว่าสี่เหลี่ยมในนี้เนี่ยคือ shape ของมันนะรูปร่างของมันแต่ข้างในอาจจะยังเป็นครกเหมือนเดิมครับเพราะมันยังต้องตำบดขยี้อยู่ได้นะอย่าลืมนะครับคุณค่าสำคัญของสินค้าต้องยังคงอยู่นะครับ เป็นต้น นะอีกวิธีหนึ่งซึ่งไม่ต้องไปทำให้สินค้ามันแตกต่างครับแต่ทำให้ตัวท่านนั่นแหละแตกต่าง ทำยังไงที่ท่านจะมีวิธีขายทำยังไงที่ท่านจะสามารถนำเสนอสินค้าของท่านในวิธีที่คนอื่นเขาไม่ทำคิดอะไรไม่ออกก็ใส่เสื้อซูเปอร์แมนขายครกก็ได้ครับ นะนั่นก็เป็นวิธีในการสร้างแรงดึงดูดให้ลูกค้ามองเราแล้วเราจึงมีโอกาสในการที่จะขาย นะฮะถ้าท่านขายเก่งเนี่ยถ้าท่านพูดเก่งท่านเล่าเรื่องได้เก่ง นะคนก็จะฟังครับลองนึกถึงสิครับว่ากว่าจะได้ครกอันนี้มานะครับเราต้องขึ้นภูเขามาก่อนแล้วเราต้องเข็นครกเข็นหินลงจากภูเขามาเพื่อจะมาทำเป็นครกให้ท่านนะแล้วนั่นเหตุผลที่ทำไมเราจึงไม่ควรจะเข็นครกขึ้นภูเขา นะฮะอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะกลายเป็นกระบวนการที่มันจะแตกต่างจากตัวท่านเอง นะวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ